ครับสวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผมนะครับ มาต่อกันคลิปสองครับผม นะครับ ที่แอดเกินไว้ครับ แนวทางตัวเลขของ ลูกชายเด็กมีองค์ครับผม นะครับ หลังจากที่แอดลงคลิปแรกไปครับผม ก็ มี เอฟ ซี แสดงความคิดเห็นเขามาหลายหลายครับผมแอดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม นะครับที่ซอยแสดงความคิดเห็นแล้วก็พร้อมที่จะช่วยสนับสนุน เด็กชายคนนี้นะครับที่เพิ่นอยากเรียนหนังสือ นะครับแต่ว่าแม่ว่า เศรษฐกิจ ของอ่า ของครอบครัวนะ บ่เอื้ออำนวยนะครับบ่พอที่จะส่งเสียให้เพิ่นเรียนได้นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากเรียนก็ ทำงานหาเงินเรียนเอง เด้อลูกเด้อ แม่เพิ่นบอกครับ แต่ว่าก็เป็นก็บ่ฮู้ว่าอาจสิเป็นบุญของเพิ่นครับ มี มีปู่มาอยู่นำเนาะครับเนาะมาอยู่แล้วก็ มาอยู่แล้วก็มาให้แนวทางมาให้โชคให้ลาภครับแต่ว่า เด็กชายคนนี้เพิ่นก็คือยังเป็นเด็กน้อยครับเพิ่นก็บ่ฮู้จัก เรื่องหวยเรื่องเบอร์ นะครับบ่เคยบ่เคยสืบ ก็เป็นเรื่องปกติครับพอเด็กน้อยเพิ่นสิซื้อเลขบ่เป็นอยู่แล้วนะครับ ลอตเตอรี่ก็สิบ่ฮู้จักซื้อนะครับการเสี่ยงโชค เพิ่นก็ได้แต่บอกอ่าบอกไทบ้าน นะครับ ให้หนึ่งหนึ่งสี่ครับงวดนั้นครับ ออกสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับต่อมาให้หนึ่งสี่เจ็ดครับปูที่มาอยู่นำนะครับให้ครับ เป็นมาบอกในฝัน ออกสี่หนึ่งเจ็ดครับ สองสามตัวแตก สองงวดซ้อนซ้อน นะครับ ก็หลังจากแอดลงคลิปไปเนาะมี เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าแอด บ่ต้องรอบ่ต้องรอบ่ต้องรอ ขอเลขบัญชีน้องเขาแนวสั่น นะครับ เดี๋ยวสิซอยก่อนเลย ตามกำลังว่าสั่น นะครับ ซอยกันผู้เล็กๆแล้วหน่อยกะสิพ่อสิได้ยี่ดอกเพิ่นว่านะครับ ล่าสุดแอดกะขอมาแล้วครับ นะครับขอบัญชีของน้องเพิ่นมานั่นแหละเพราะว่าแอดก็จะ หลักๆก็คือคือแอดก็คิดแบบนั้นคือกันแอดก็ว่าเออแอดก็จะซอยตามกำลังครับ ก็ให้เพิ่นได้ สานฝันของเพิ่น นะครับจังใดก็ถ้าบุญวาสนาเพิ่นมีเนาะ นะครับ เพิ่นก็คือจะไปต่อได้นะครับเฮาก็ เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่ช่วยสนับสนุนได้แค่นั้น นะครับ นั่นก็ ที่ คุยกันล่าสุด นะครับแล้วการแนวทางตัวเลขครับ ได้มาแล้วครับ คลิปก่อนหน้าแอดลืมเว้าสู่ฟังครับ ตอนที่เพิ่นคุยกันกับคุณแม่ เอฟ ซี ที่เป็นคนเอาเรื่องเล่ามาเล่าสู่แอดฟังเนี่ย ปู่มาในฝันเพิ่นก่อนหน้านั้นครับมาบอกว่า สิมีคนเอาตัวเลขไปว่าซั่น จะมีคนมาเอาตัวเลขไป นะครับ ปู่เว้าสั้นๆแค่นั้นครับในฝันน่ะแอดก็เลย คิดว่าที่เพิ่นบอกว่าจะมีคนมาเอาตัวเลขไปนี่อาจจะหมายถึง การที่แอดเนี่ยนำแนวทาง นำเรื่องเล่าตัวนี้ ออกมาตีแพรนำเสนอให้พ่อแม่พ่อแม่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง นะครับอันนี้คือแอดคิดครับ มานี่ เท่าที่พูดคุยกันคร่าวๆเนาะ แอดถาม คุณแม่ เอฟ ซี ไปน้องเพิ่นสิเรียนอีหยังซั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเรียนสายอาชีพ นะครับ เพิ่นสิเรียนสายอาชีพนะครับ ก็เลยมีคุณแม่ เอฟ ซี อยู่ที่อุดรนี่ครับแนะนำเพิ่นเป็นข้าราชการเก่าเกษียณเพิ่นว่า สามารถขอทุนได้นะแอดว่าซั่น มีเรียนฟรีก็มี โครงการเรียนฟรีก็มีเยอะแยะว่าซั่น ลองแนะนำน้องเขาไปขอดูว่าซั่นคุณแม่เพิ่นบอกบ่ว่าจะเป็นอ่า อ่าในส่วนสายอาชีพว่าซั่น ถ้าสนใจเรียนเกษตรนะแม่มีที่แนะนำให้ว่าซั่น นะครับแอดกับ คุยข่าวๆกับคุณแม่ เอฟ ซี อุดร นะครับ เอา ก็นั่นก็เป็นเรื่องเล่าในส่วนตัวของเพิ่นนะครับแอดก็จะบ่เข้าไปยุ่งเกี่ยวหลายดอก นะครับก็จะฟังๆไว้ครับผม ก็จะช่วยสนับสนุนได้เท่าที่เรามีกำลังครับผม ประมาณนี้ครับผมเอามานี่มาเข้าสู่แนวทางตัวเลขครับ ปูมาครับผม แต่ว่าแอด กะ สิว่าจังไดล่ะสิว่าผิดหวังกะ กะบ่แม่นดอกครับเพราะว่าปู่มาแล้วบอกว่า รอบนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นจะซอยได้ ตามบุญบารมีเพิ่นว่าจังซี่ครับเพิ่นมาย้ำจังซี่เลย ให้ได้เท่าที่บุญบารมีบ่ว่าจะเป็นบุญบารมีของน้องบุญบารมีของปู่นำครับ เพิ่นว่าคนมาเอาตัวเลขอ่ามีคนมาเอาตัวเลขไป แล้วบัดนี้ บุญบารมีเนี่ย สิได้ใช้หลายครับ จากฟังๆที่เว้าเนาะครับเนาะแล้วเพิ่นให้เลขตัวนี้มาครับ ตัวเดียวครับ ตัวเดียวโคโลเลยครับผม แหวก <laughs> สวนทุกกระแสครับผม <laughs> สวนทุกกระแสเลยครับ เจ็ดห้าครับ ปูให้ได้ซ้ำนี่ ปูว่าอย่างสี่ครับ อันนี้ก็ที่เพิ่นเล่ามาเนาะกับบ่ฮู้ว่าจังไดคือกันครับเพราะฉะนั้นฟังแล้วเราก็ต้องพิจารณานะครับใส่สติพิจารณาดีๆนะครับ รอบนี้เพิ่นบ่ให้สามตัวครับ ให้แค่สองตัวครับบอกว่า คนหมู่มาก ใส่บุญบารมีหลายให้ได้เท่านี้ครับ สองตัว นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง เจ็ดห้า เท่าที่แอด เบิ่งเบิ่งแนวทางแต่ละสำนักนะครับเจ็ดห้านี้ ว่ามีกระแสครับงวดนี้เงียบๆครับเงียบ ก็บ่แน่เนาะครับอาจจะสามารถมาได้ครับผม แอดมานั่งเขียนตัวเลขอยู่นี่ครับอาจารย์ใครเห็นเอ้าว่าสั่น ปูจับป่า มาทางเดียวกัน เอฟ ซี หลายท่านคอมเมนต์มาแล้วกับโทรมาหาพระอาจารย์ มาแปลความฝันที่พระอาจารย์ฝันว่าปูจับป่าให้ฟังครับ อาจารย์ใครเป็นก็รับฟังไว้นะครับ บ่ได้ตีเจ็ดแปดตัวสั่น เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดอ่าคอมเมนต์เข้ามาหรือว่า โทรเข้ามาสนทนากับพระอาจารย์ไข่ เพิ่นตีปลาคอครับตีปลาเป็นเจ็ดครับ จับ นี่ เป็นห้า เพิ่นตีความฝัน อาจารย์ไข่ว่าเอ้ามาทางเดียวกันกับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ ให้ ความคิดเห็นเขามากับความฝันที่ว่าปูจับป่าว่าซั่น นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นแอดบอกว่าแอดวิเคราะห์ไปว่า แปดเจ็ดแปด นะครับ <laughs> กับบ่ฮู้คือกันนะครับก็คิดวิเคราะห์ตาม ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับส่วนสิเป็นตัวใดแน่อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ครับแอดก็หวังว่า ตัวเลขเนี่ยความฝันเนี่ย ปู่ภูมิมันจะมาเน้นมาย้ำให้หรือว่าซั่นพี่นางฟ้าก็ อาจจะมาเน้นมาย้ำให้ก็หวังอยู่แค่นั้นล่ะครับ เอานะครับนี่ก็เป็น แนวทางนะครับของ เด็กมีองค์นะครับเม็ดเดียวคือเจ็ดห้าครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเรื่องเล่าที่แอดเอามาถ่ายทอดนะครับ ก็มี คุณแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ เป็นผู้อยู่ใกล้ นะครับกับ เด็กชายคนนี้นะครับ เพิ่นเล่าสู่ฟังมาแอดนำมาถ่ายทอดเนาะแอดก็เป็นผู้นำเสนอ เผยแพร่เรื่องเล่าครับผมนะครับ ส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อจังไดกะอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละท่านครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้แอดก็คงจะฝากไว้แค่นี้ครับผมนะครับสุดท้ายแล้วกะจังไดกะขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับกะงวดนี้ครับเฮ่งๆกันสุผู้สุคนครับผมครับผมสวัสดีครับ